Credit The Living Tombstone ฉันเคยแค่จริงจริงแล้วไม่ยังวุ่นวายกับฉันที
ได้โปรดพอได้แล้ว
ต้องเสียความอดทนแม้ว่าเจ้าพวกแกจะพังไป
อย่างพวกแกน่ะตายไปให้หมดเลยไป
ฉันจะโยนพวกแกทิ้งเหมือนกับทีวีตัวที่พัง
จริงสินะแค่ทำลายก็พอแล้วสินะ
ถ้าแกกลับมาอีกครั้งแกจะได้เห็นความทรมาน
มาเริ่มกันเลย
ให้มันพินาศไปในกองไฟ อย่าให้แกโดนแทงลงที่ใจให้แกถูกยิงและหยุดหายใจ
ตายซะตายซะไอ้พวกขยะเอ้ย
เพราะว่าแกถูกแยกออกเป็นชิ้นเพราะว่านี่คือสิ่งที่แกต้องการ
ทุกอย่างนะมันจบลงแล้วที่นายหลอกหลอนมาตลอดนะจบลงแล้วเลยอะไม่มีทางหรอกนายจะไม่มีโอกาสมาแตะตัวฉันอีกต่อไปแล้วเจ้าพวกตุ๊กตาไร้ชีวิต
เรื่องราวเคยสิ้นสุดท้ายไม่ทิ้งไม่ยอมปล่อยมันไป
ก็พวกนายนะตายไปแล้วนี่นา
ไม่ต้องกังวลรักนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่แก ตา
อยากไหมฉันฆ่ากี่ครั้งก็ได้นะ
ย ชิ้นส่วนของแกดังคลิกสิ่งมันต้องฉันถูกทำลาย
ช่วยกรีดร้องให้มากกว่านี้ทีเถอะค่ะ
ถ้ามีโอกาสอีกครั้งจะไม่ให้แกทนเดียวดา
เราจะฆ่าพวกแกทุกตัวยังไงล่ะ
ย ให้มันพินาศไปในกองไฟ
เร็วไปเอ๋ยจึงมืดไหม
ให้แกโดนแทงลงที่ใจให้แกถูกยิงเลยหยุดหายใจ
ใช่สิใช่สิอยากมาหาเรื่องก่อนเองนะ
ว่าแกถูกแยกออกเป็นชิ้นว่านี่คือสิ่งที่แกต้องการ
เข้าใจไหมที่นายนำมาตลอดนะว่าฉันทรมานแค่ไหน
ให้แกโดนแทงลงที่ใจให้แกถูกยิงเลยหยุดหายใจ
ในที่สุดนะ
ว่าแกถูกแยกออกเป็นชิ้นว่านี่คือสิ่งที่แกต้องการ
สะใจจริงๆเลยนี่ล่ะความทรมานที่ฉันสัมผัสมาตลอดนะ เราล้างกันทั้งคืนเที่ยงคืนจนถึง6 โมงเช้าอยู่ก็โผล่มาฆ่าอย่างไม่ทันตั้งตัวจน game over เข้าใจจิตใจของฉันมากไหม นายในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันจะได้ขยี้พวกนาย ชิกะฟ็อกซี่ เฟนนี่บอนนี่ จงพินาศไปในกองไฟ